អ្នកខ្លះគាត់ឃើញយើងលើចិញ្ចើមថ្នល់ហ្នឹងគាត់ថាទិញអីរបស់អញ្ចឹងអញ្ចឹងទៅហាង brand brand ទៅមែនទេឥឡូវគង់តែតម្លៃដូចគ្នាដែរទៅហាង brand ទៅហើយចុះ។
อะไรกันครับเนี่ยล่าสุดมีการทำแคมเปญว่าอย่ารับผลไม้จากฝั่งไทยและก็เวียดนามเข้าไปขายที่แคมโบเดียเพราะถ้าหากเราไม่รับสินค้าของพวกเขาเข้ามาขายรับรองว่าพวกเขาจะต้องเดือดร้อนอย่างแน่นอนหึมันใช่เหรอก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงหน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังเป็นดราม่าช่ำๆที่กัมพูชาอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ คือต้องขอบอกไว้ก่อนว่าช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาจนถึงณปัจจุบันนี้เนี่ยอยู่ดีๆกระแสแบนผลไม้ไทยกับผลไม้เวียดนามมันก็ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากคือสาเหตุหลักๆมันน่าจะเป็นเพราะในช่วงช่วงนี้มันมีเพจของเขมรหลายๆเพจเหมือนกับไปทำรายการเกี่ยวกับการขายผลไม้ของแม่ค้าคนหนึ่งนะครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้นี่แหละแม่ค้าคนนี้เนี่ยขายผลไม้เต็มรถแล้วก็มีหลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้อยนาแตงโมแตงโมฝรั่งฝรั่งมะม่วง แล้วเขาก็ไปถามเจ๊คนขายผลไม้ว่าผลไม้ทุกอย่างเนี่ยรับมาจากไหนรับมาจากไทยหรือว่าเวียดนามเพราะปกติคนเขมรเขาชอบเหลือเกินที่จะรับผลไม้จากไทยแล้วก็เวียดนามไปขายเพราะมันได้รับความนิยมจากคนเขมรเพียงแต่คำตอบที่แม่ค้าคนนี้บอกก็คือทางร้านของเขาเนี่ยไม่มีสินค้าจากไทยเลยแล้วก็เวียดนามแม้แต่ชนิดเดียวทุกอย่างที่เห็นคือเป็นสินค้าของเขมร ซึ่งมันก็เลยทำให้เป็นที่ถูกพูดถึงในทันทีเนื่องจากอย่างที่บอกคือร้านผลไม้ส่วนใหญ่จะรับสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาขายเพราะอย่างแรกราคามันถูกและมันก็มีคุณภาพแต่พอรู้ว่าโอ้สินค้าที่เห็นทั้งหมดเนี่ยคือสินค้าของเขมรมันก็เลยมีการทำแคมเปญออกมายกใหญ่เลยนะครับว่า ถ้าผลไม้ของเขมรมันสวยและมันดีขนาดนี้อย่างนี้เราก็ไม่จำเป็นจะต้องรับสินค้าของประเทศไทยกับเวียดนามเข้ามาแล้วสิเราน่าจะแบนสินค้าของพวกเขากันได้เลยซึ่งหลังจากที่เรื่องนี้มันเริ่มดังขึ้นมานะครับมันก็ได้มีการเข้าไปสอบถามจากอินฟลูเขมรหลายต่อหลายคนไปถามเจ๊คนขายนี่แหละว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่สินค้าทั้งหมดเป็นสินค้าจากภายในประเทศกัมพูชาทำไมมันถึงได้ดูสวยและมันดูน่ากินปกติคือผลไม้ของเขมรจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ซึ่งเท่าที่หาข้อมูลดูคือมันเป็นเรื่องจริงนะครับเจ๊คนนี้เขารับผลไม้มาจากเกษตรกรชาวกัมพูชาด้วยกันเองนี่แหละแล้วก็เอามาขายเพียงแต่มันจะไม่ได้ขายตลอดทั้งปีจะมีขายแค่เป็นบางช่วงเท่านั้นแต่รู้สึกว่าในหลังจากนี้หลังจากที่มีกระแสสนับสนุนสินค้าของเขมรเจ๊คนนี้เขาก็คิดว่าคงจะรับของเขมรเข้ามาขายไปตลอดแล้วแล้วก็เริ่มมีการรณรงค์ให้พ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาทุกๆคนเลิกที่จะไปรับสินค้าของคนไทยแล้วก็ของคนเวียดนามเข้ามาขายคนที่จะรับสินค้าเขมรเข้ามาขายเพราะถ้าหากเราไม่รับสินค้าของพวกเขาเข้ามาขายเนี่ยรับรองว่าตลาดของคนไทยและเวียดนามจะต้องเดือดร้อนแน่นอนเพราะคนกัมพูชาเป็นคนที่สนับสนุนสินค้าของพวกเขามาโดยตลอด ถ้าเราไม่สนับสนุนของพวกเขารับรองว่าพวกเขาจะต้องขายของไม่ออกทางเพจเขมรหลายๆเพจก็มีการออกมารณรงค์เอาไว้แบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่ผลไม้นะมันยังมีพวกผักพวกอะไรแบบนี้ด้วยแน่นอนหลังจากที่มีการเผยแพร่ข่าวแบบนี้ออกมาคนกัมพูชาก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมดตามประสาของพวกเขานะครับหากมีเรื่องอะไรก็ตามที่มันเป็นการสนับสนุนคนเขมรด้วยกันเองและแบนสินค้าจากไทยกับเวียดนามเนี่ยพวกเขาก็จะให้ความสนใจมากกันเป็นพิเศษทั้งๆที่ในความเป็นจริงถ้าเราคิดวิเคราะห์ได้ด้วยสมองของตัวเราเองเราก็ต้องยอมรับว่าคนเขมรน่าจะแบนสินค้าไทยยากนะครับเนื่องจากสินค้าของประเทศไทยในตอนนี้แทบจะผูกขาดการขายให้กับกัมพูชาไปเป็นที่เรียบร้อยถึงแม้จะแบนในช่วงนี้ได้แต่ยังไงซะในระยะยาวก็ไม่น่าจะทำได้เพราะยังไงกัมพูชาก็เป็นประเทศที่เล็กกว่าประเทศไทยมากๆถ้าอยากจะปลูกสินค้าอะไรขึ้นมาขายเองคือต้นทุนมันจะสูงนะครับแล้วตลาดมันก็ไม่ได้ใหญ่การรับสินค้าจากต่างประเทศเข้าไปขายมันจึงเป็นทางเลือกที่ดีสักกว่าปลูกเองซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าแคมเปญที่บอกว่าจะแบนสินค้าไทยอะไรแบบนี้เนี่ยมันน่าจะทำได้แค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นสักสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์ในช่วงที่มันกำลังเป็นกระแสนี้แต่ถ้าหากนานไปกว่านี้ยังไงก็ต้องรับสินค้าจากต่างชาติเข้าไปขายอยู่ดีเพราะกัมพูชาไม่สามารถที่จะผลิตสินค้าออกมาขายเองได้หรือถ้าผลิตได้เนี่ยสินค้าก็น่าจะไม่ได้คุณภาพหรือถ้าได้คุณภาพราคามันก็จะต้องแพงขึ้นตาม demand และก็ supply ของมันนั่นเองนะครับอาทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่มีคนเขมรออกมาแห่ทำแคมเปญแบนสินค้าของคนไทยและก็เวียดนามเนี่ยพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าสินค้าแต่ละสินค้าราคามันก็มีทั้งราคาถูกและราคาแพงแต่เท่าที่ดูแม่ค้าคนนี้บอกว่าขายสินค้าของกัมพูชาแล้วมาโทษว่าไม่ค่อยมีคนซื้ออยากจะถามสักคำว่าราคาสินค้าที่คุณขายเนี่ยมันแพงกว่าร้านอื่นๆหรือเปล่าแล้วคุณก็อ้างว่ามันเป็นสินค้าที่มีคุณภาพของเขมรแท้ๆแต่สิทธิ์ในการซื้อมันเป็นสิทธิ์ของคนเขมรราคาสินค้ามันแพงกว่าร้านอื่นๆถึงจะเป็นสินค้าที่ลงมาจากฟากฟ้าแต่ถ้าหากราคามันแพงคนเขมรก็ไม่ต้องการคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงๆอยากจะสนับสนุนของเขมรเองอยู่แล้วแต่ราคามันแพงเกินไปไม่มีใครอยากจะซื้อของแพงหรอกนะร้านของคุณขายราคาเดียวกันกับในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านแบรนด์ดังๆถ้าเราจ่ายราคาแพงทำไมเราไม่ซื้อจากร้านที่มันดีกว่านี้ไปเลยล่ะเกษตรกรบางคนต้องการขายสินค้าของตัวเองแต่ไม่ดูราคาตลาดเลยขายให้กับคนกัมพูชาด้วยกันเองอย่างตั้งราคาสูงเกินปกติส่วนของที่รับมาจากต่างประเทศในซูเปอร์มาร์เก็ตราคามันสมเหตุสมผลกว่ามากเป็นคุณเองคุณจะเลือกซื้อที่ไหนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าใจนึงก็อยากสนับสนุนอยู่นะแต่มันต้องดูที่ราคาด้วยไม่ใช่ว่าคนเขมรทุกคนจะสามารถซื้อของได้ในราคาแพงทุกๆคนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายังมีอีกหลายคนที่ยังไม่เชื่อว่าสินค้าที่คุณนำมาขายเป็นสินค้าภายในประเทศเพราะเขมรชอบหลอกคนเขมรด้วยกันเองบางคนชอบมาอ้างว่าขายสินค้าของคนเขมรแต่ในความเป็นจริงคือรับของเขามาอีกทีคุณระบุไปเลยว่าคุณซื้อสินค้ามาจากไหนเกษตรกรชื่ออะไรมันจะทำให้สินค้าของคุณนั้นดูน่าเชื่อถือมากกว่านี้เพราะราคาที่คุณตั้งขายก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นราคาที่แพงถึงของคุณจะดีจริงๆและรับมาจากเกษตรกรเขมรจริงๆแต่ยังมีคนอีกมากที่ถ้าหากจะต้องซื้อของแพงมักจะเลือกซื้อจากร้านที่มีความน่าเชื่อถือมากกว่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเห็นมีการรณรงค์แบบนี้ไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีมาแล้ว แต่ก็ไม่เห็นคนเขมรคนไหนออกมาสนับสนุนเรื่องนี้สักที นี่แหละที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เขมรตกต่ำถึงจุดจุดนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าใครที่มีเงินก็ควรที่จะสนับสนุนสินค้าของคนเขมร แต่สำหรับตัวผมเองผมยังคิดว่าผมต้องการสินค้าจากต่างชาติอยู่นะ เพราะราคามันถูกกว่าเยอะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายังไม่อยากสนับสนุนเพราะโดนหลอกมาหลายครั้งแล้ว ต้องมีการพิสูจน์ถึงแหล่งที่มาให้มันชัดเจนก่อนว่าซื้อจากเกษตรกรชาวเขมรจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสนับสนุนให้แบนสินค้าของพวกหยวนของพวกเสียม พวกเขาจะต้องเดือดร้อนถ้าหากเราไม่ซื้อของของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดีมากเขมรต้องสนับสนุนของเขมรด้วยกันเองสิ แบบนี้แหละประเทศถึงจะเจริญขึ้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมในบทสัมภาษณ์ของแม่ค้า เธอไม่กล้าเรียกคนเวียดนามว่าพวกหยวน หรือไม่กล้าเรียกคนไทยว่าพวกเสียม แต่เรียกตัวเองว่าคนเขมร คนไทยเขาเรียกเราว่าเขมร เราไม่ควรที่จะเรียกกันแบบนั้น มันเป็นการดูถูกตัวเองชัดๆ เอ้าแล้วให้กูเรียกว่าอะไรครับเนี่ย ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ คอมเมนต์ก็จะแบ่งออกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจน คือฝั่งหนึ่งก็ยังคงสนับสนุนสินค้าจากต่างชาติกันเหมือนเดิม เท่าที่ฟังจากเนื้อหาเนี่ยดูเหมือนกับว่าร้านเจร้านนี้น่าจะขายแพงกว่าปกตินะครับทำให้มีหลายๆคอมเมนต์บอกว่าราคามันแพงเกินจริง สินค้าเขมรถ้าจะทำขายคนเขมรก็ควรที่จะลดราคาลงมา ให้มันราคาเท่ากับสินค้าที่รับมาจากต่างประเทศอะไรประมาณนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับสินค้าจากไทยหรือว่าเวียดนามเนี่ยคือมันมีเยอะ การที่จะรับเข้าไปขายราคามันก็ต้องถูกกว่าแน่นอนอยู่แล้ว ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คิดว่ามันเป็นแคมเปญที่ดีนะครับที่จะแบนสินค้าจากต่างชาติไปแล้วก็สนับสนุนสินค้าภายในประเทศ ด้วยกันเองอะไรประมาณนี้ ก็นานาจิตตังนะสำหรับความคิดเห็นของคนเขมรเขา แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้าง คิดว่าคนเขมรพวกเขาจะแบนสินค้าไทยหรือว่าเวียดนามได้หรือเปล่ายังไงก็คอมเมนต์บอกให้นาทราบในช่องคอมเมนต์แบบสุภาพชนด้วยกันละกันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยกันละกัน สวัสดีและสวีดัสจ้า